ครับมาเบิ่งว่าเพิ่นว่าตัดช่อมะม่วง ตัดดอกมันออก จงไว้หลายก็บ่สมบูรณ์ดอกพี่น้อง
ตัดออกคือคำนี้
เพิ่นว่าตัดดอกซ้ำนี้เออ
มันเลี้ยงตัวซุ่ม
ให้มันเลี้ยงแต่เงามันก็สิจับหมากดีหมากดกเพิ่นว่า ตัดไปจักหน่อยนะพี่น้อง
ประมาณนี้ละ
อืมตัดประมาณนี้แหละ มันจงไว้ก็ว่าเป็นหน่วยหน่วยปลายมันน่ะเพิ่นว่า
นี่ตัดออกเลย
มันสิเป็นเลี้ยง
นี่
ยอดมันเสียเวลา
จังสีตัดออกเลย
จังสิตัดออกเลย
ครับ
ทดสอบมาแล้วครับดก
มาจับดี
หมากจับดี
นี่นี่นี่ซุ่มมาตัดที่เป็นที่นี่
นี่นี่คือซุ่มบ่ตัดจะเป็นจังซี่เห็นบ่พี่น้อง
นี่ มันก็สิบ่จับคือเก่า
บ่จับคือเก่านี่มันจับแต่กกมันคือเก่าปลายมันก็เสีย
ตัดทิ้งเลยนี่
น้ำเลี้ยงไปซื่อๆตัดถิ่มเลย
นี่ที่ตัดออกเลย
ตัดปลายออกนำนี่ มันก็สิจับเอาช่อละสี่ห้าหมากก็พอนะอย่างนี้เนาะ
นี่เอานี่
ตัดออกตัดช่อออกเลยครับพี่น้องตัดประมาณ
ลงไว้ทำนี้
จัก
คือจังซั่น
ห้าเส้น
นี่เห็นบ่คันว่าตัดออกก็เป็นจังซี่
ถ้าว่าตัดออกมันก็จับอยู่พี่น้องแต่ว่ามันดกเกินไป
แต่บ่สมบูรณ์ มันบ่สมบูรณ์
แต่ว่าสมบูรณ์มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ถ้าตัดออกจังสิบ่
อืม
มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่คือจังสิ
นี่คือจังซี่ นี่ก็ตัดออก
นี่ก็ตัดออกแล้ว
ประมาณจัก
อืม
สองสามข้อมือ
อืมจักนิ้วมือหนึ่งพุ่นละ
มองมองมันสิสวยละ
เออมองมันสิบ่เป็นดอก
จังซี่ก็ตัดออกนี่
อืม
ตัดออกพี่เลย
อืม
ปึ๊ดนี่
นั่น
นี่ว่านี่นั้นเดี๋ยวเป็นปุ่มนี่สิ
ก็สิเป็นแต่หมากแต่เงา
นี่เป็นเงาหอดปลาย
สูตรมันเด้ออยากให้ม่วงหน่วยใหญ่หน่วยดก
หน่วยสมบูรณ์
จับนั่น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ซึ่งมีตัดแล้ว
นี่ยังตัวนี้ว่าตัดนี่ที่ที่ตัดออกนี่
อืม อืมตัวนี้ก็
โอ้มันมา
กำลังตัดนะ
นี่ก็ตัดออกเลยนี่
ปัดชับ
นี่
นั่น
ก็ตัดออก
ตัดออกเอาไว้ก็บ่สุหน่วยก็บ่สมบูรณ์
หน่วยมันจะได้สมบูรณ์ ปัดนี่นะ
นั่น เนี่ยฟังฟังฟังทั้งพี่ พูน
ตัดแล้ว
ตัดแล้วบ่
ตัดแล้ว อันนี้ตัดออกเลย
จริงพูดแม้เป็นตะกองเป็นตะหนัก
ตัดออกแล้วตัดออกง่ายแล้ว
ตัดไปแล้วบ่ตัวนั้น
ตัดแล้วนี่ตัดแล้ว
ปลายสุด
เดี๋ยวทีนี้ ปัด
น่ะ
ทีนี้ตัดออกแล้ว
ตัดออกแล้วบ่
ตัดที่เลย
ที่ยังหลายเถอะ
ตัดวันนี้ พอตัวนี้ตัดออกเป็นขีดแล้ว พอส่วนเงา
อ่าตัดปลายออกจังหน่อยพี่น้อง บ่ต้องไปเสียดายเด้อตัดออกโลดหน่วยก็สิใหญ่
มาก็สมบูรณ์
หมากสมบูรณ์บ่แม่นว่า
ดีกว่าเก่า
ดกเป็นพวงอยู่แต่ว่าหมากมีแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่แซมกัน
หน่วยปลายซอมันสิบ่สมบูรณ์
อืมหน่วยปลายซ้อสิบ่สมบูรณ์ตัดออกโลดให้มันมาเลี้ยงหน่วย กกๆเงาๆให้มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆสมบูรณ์ดีนักแล
นี่คือจังซี่เห็นบ่ นี่ตัดปลายออกแล้วมามันสิเหลือแต่นี้
อืม อืมหมากมันก็สิเป็นแต่พวงอยู่นี่
ตัดแต่ซอใหญ่มันนะ
นี่ครับตัดปลายออก
อืม
ทดสอบบังเด้อพี่น้อง แต่ว่าทดสอบมาแล้วได้ผลได้การอยู่โอเคซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง สูตรบักม่วงดกสูตรบักม่วงหน่วยใหญ่